คุณกำลังมองหาของขวัญสำหรับวันแห่งความรักอยู่หรือเปล่า แต่รู้หรือไม่ว่ามีของที่ห้ามซื้อให้กันในวันแห่งความรัก จะมีสิ่งของอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยค่ะ 1. รองเท้า ว่ากันว่าหากแฟนซื้อรองเท้าให้ จะทำให้เลิกกัน เพราะรองเท้ามันต้องอยู่เป็นคู่ คนที่เป็นแฟนกัน แต่ยังไม่ได้อยู่กันเป็นคู่ รองเท้าจึงเป็นอาถรรพ์ที่อาจจะทำให้เลิกกันได้ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับหลายคนมาแล้ว 2. นาฬิกา ข้อนี้มาแนวถือเคล็ดซะมากกว่า เพราะหลายคนเชื่อกันว่า หากแฟนซื้อนาฬิกาให้ จะทำให้ระยะเวลาที่คบกัน อาจจะต้องหยุดลงเมื่อนาฬิกาเรือนนั้นหยุดเดิน ไม่ว่าสาเหตุมาจากอะไรก็ตาม 3. น้ำหอม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะมีหลายคนที่เชื่อและแอบกระซิบบอกมา ว่าห้ามให้แฟนซื้อน้ำหอมให้เด็ดขาด เพราะความรักของคุณอาจจะจืดจาง เหมือนกับกลิ่นของน้ำหอม ที่จางหายไปตามกาลเวลา 4. รูปถ่าย อีกสิ่งหนึ่งที่ห้ามให้เด็ดขาด นั่นก็คือรูปถ่ายเดี่ยวๆของตัวเอง เพราะมันเปรียบเสมือนการให้รูปที่ระลึก เอาไว้ดูต่างหน้าเวลาจากกัน อาถรรพ์นี้หลายคนเจอมาแล้ว หากใครไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ก็ควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาด 5. ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้าส่วนใหญ่เขาไว้ใช้ทำอะไร คนรับของขวัญก็จะต้องใช้ทำอย่างนั้นเช่นกัน ผู้ได้ผ้าเช็ดหน้าส่วนใหญ่ อาจจะต้องใช้ผ้านั้นเช็ดน้ำตาตัวเอง หากใครไม่อยากที่จะต้องเสียน้ำตา ต้องเลี่ยงให้ของขวัญเป็นผ้าเช็ดหน้า 6. ของมีคม อันนี้ไปในเชิงความเชื่อ แต่เชื่อไว้ก็ไม่เสียหลาย พวกของมีคม อาวุธ ดาบ ของเล่น โมเดลต่างๆที่มีคม อย่านำเป็นของขวัญ เพราะจะทำให้ผู้รับได้รับอันตราย มีภัย และโชคร้ายไปด้วย 7. หวี ถ้าเรามอบหวีให้กับแฟน หรือเพื่อนคนไหน จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราและเขาต้องห่างกันเหมือนซี่ของหวีนั่นเอง 8. เข็มกลัด ภายนอกอาจจะดูสวย แต่ภายในแฝงไปด้วยความหมายที่น่าเจ็บปวด เพราะเชื่อว่าหากให้เข็มกลัดแก่ใคร จะเป็นการทิ่มแทงใจ สร้างความเจ็บปวด และความขัดแย้ง ให้กับผู้รับคนนั้น 9. เครื่องแก้วต่างๆ ของขวัญชิ้นนี้หลายคนคงได้บ่อยซะด้วย จนถือเป็นของเชยไปแล้ว เพราะตามความเชื่อ ถ้าเกิดเครื่องแก้วนั้นแตกขึ้นมา นั่นก็หมายถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคน เป็นอันแตกหักกัน 10. เสื้อผ้าชุดดำ ข้อนี้น่ากลัวมาก ห้ามให้เสื้อผ้าชุดที่มีสีดำเป็นของขวัญโดยเด็ดขาด เพราะคนโบราณถือ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กางเกง กระโปรง รวมถึงผ้าอื่นๆด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้100%สิ่งที่ต้องดูเป็นอันดับแรกก่อนซื้อ นั่นคือเงินในกระเป๋าของคุณ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ สนับสนุนช่องง่ายๆ แค่กดติดตาม ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ จะเป็นกำลังใจในการทำงานมากเลยค่ะ